นี่ครับพี่น้องครับนี่ เป็นสายพันธุ์ข้าวที่กำลังมาแรงที่สุด อีกสายพันธุ์หนึ่งนี่ครับผมกข87ครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับ แล้วก็เป็นที่เพิ่งของพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวไฮ่ชาวนาชาวฮั้วชาวสวน ก็มาพบกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ในทุกๆมื้อเนาะแต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสาร ทางด้านการเกษตรนะครับ มาฝากต้อนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเฮาก็มาอยู่กันหม่องนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ เป็นพื้นที่นะครับในการเพาะปลูกข้าวนะครับ ทั้งหมด 12 สายพันธุ์ในพื้นที่ 25 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งแต่ละมื้อหนุ่มขวัญชัยก็ได้มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ความคืบหน้านะครับของการเจริญเติบโตนะครับของข้าวแต่ละสายพันธุ์อยู่หม่องนี้นะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผม เฮาสิมาเว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือ ข้าวสายพันธุ์กข87ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งข้าวสายพันธุ์กข87นั้นนะครับ ได้รับการรับรองสายพันธุ์ข้าวนะครับ จากกรมการข้าวร่วมกับนี่ครับผมเมื่อวานได้เว้าจาไปแล้วนะครับ ข้าวกข85เนาะสรุปแล้วข้าวกข85และก็ข้าวกข87นะครับ ได้รับการรับรอง จากกรมการข้าวนะครับ ในวันเดียวกันนะครับ นั่นก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ เป็นที่รับรองแล้วนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์กข87เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับข้าวสายพันธุ์กข87นะครับ เฮากับพึ่งทำการเพาะปลูกนะครับ อยู่ในพื้นที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ ที่กัดนี่อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทราวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นปีแรกเนาะครับเนาะหลังจากที่ได้ทำการรับรองสายพันธุ์มานะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้รับพันธุ์ข้าวนะครับ จากพี่น้องเกษตรกรนะครับ จำนวน1กระสอบนะครับ ในพื้นที่จำนวน1ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งข้างๆกันนี่คือกข85นะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความใกล้เคียงกันนะครับเนาะ เอาครับสำหรับข้าวสายพันธุ์กข87นะครับให้ข้อมูลเบื้องต้น หลังจากนะครับ ผมได้ว่าจาไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการรับรองสายพันธุ์จากกรมการข้าวนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เฮ็ดไปน้ำเลี้ยนดูไปน้ำนะครับ พี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเป็นข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ ซึ่งเป็นข้าวนาปังนะครับ สามารถที่จะทำการเพาะปลูกนะครับ ได้ตลอดทั้งปีครับพี่น้องครับนี่เนาะ และคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับก็คือ เป็นข้าวนาปังสามารถที่จะ หุงกินได้ครับพี่น้องครับ ซึ่งนอกจากรายละเอียดต่างๆนะครับ ของคุณสมบัติของข้าวกข87ที่ว่าจาไปแล้วนะครับ เพิ่มเติมคุณสมบัตินะครับก็คือเรื่องของอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ สำหรับข้าวกข87นะครับ จะมีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ114 วันครับพี่น้องครับนี่เนาะและนอกจากนั้นเรื่องของความสูงของลำต้นนะครับ 125 เซนติเมตรนะครับ1 เมตร 25 เซนครับพี่น้องนี่ครับนี่คือคุณสมบัตินะครับที่เพิ่มเติมนะครับสำหรับข้าวกข87ของเรานะครับผม และนอกจากนั้นนะครับจากการสังเกตนะครับของการเพาะปลูกมาได้ทั้งหมด 75 วันนะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ลักษณะของต้น ลักษณะของกอนี่ครับพี่น้องครับนี่ มีการแตกกอดีครับพี่น้องครับนี่ลำต้นตรงนะครับ และก็เกิดอย่างสม่ำเสมอกันครับพี่น้องครับนี่ บ่มีว่าต้นน้อยต้นใหญ่ครับเสมอดามดังกันไปเบิดเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเนาะ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ เป็นข้อมูลจากกรมการข้าวนะครับ เพื่อนบอกว่า จะเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่จะเป็นอนาคตของ วงการข้าวไทยนะครับ ซึ่งนอกจากเป็นข้าวพื้นนุ่มนะครับแล้วนะครับ เรื่องของผลผลิตมีผลผลิตต่อไร่ที่สูงนะครับ เอาครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ความคืบหน้า ของการเพาะปลูกนะครับ ข้าวกข87นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่หม่องนี้เนาะนี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับอายุเขาตอนนี้นะครับ75 วันครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้ทำการหว่านปุ๋ย2รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราใช้ปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับ ทั้งสูตรแตกกอและล่าสุดนะครับ สูตรรับรวงนะครับ จากปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับ ได้ทำการว่านไปนะครับ เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนะครับ พี่น้องครับนี่ ซึ่งอีกบ่กี่มื้อนะครับก็สิออกฮวงแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอารายละเอียดต่างๆนะครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็จังสิได้มาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันอีกเนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ ท้ายสุดก็ฝากให้พี่น้องป้องปายกันแล้วกันนะครับ ในการติดตามชม คลิปวิดีโอนะครับที่ทำการอัปโหลดนะครับ แต่ละมื้อเนาะหนุ่มขวัญชัยก็ได้ทำการอัปโหลดนะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่ง ถึงเรื่องของพัฒนาการนะครับของข้าวทั้งหมด 12 สายพันธุ์อยู่ที่นี่นะครับ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ หลังจากเขาได้ออกฮวงแล้วนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ ในแต่ละสายพันธุ์นะครับว่าจะมีลักษณะ ของรวงเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะ ของเม็ดลักษณะของการจับรวงนะครับ ระแงะ จะถี่จะห่างยังไงนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ข้าวสายพันธุ์ที่ได้รับการรับรองจากกรมการข้าวพร้อมกันนะครับ นั่นก็คือข้าวกข85นะครับ ซึ่งเป็นข้าวเจ้านาปังพื้นแข็งนะครับ และก็ข้าวกข87นะครับ เป็นข้าวนาปังพื้นอ่อนนะครับ ซึ่งมีอายุใกล้เคียงกันครับพี่น้องครับก็เฮากะสิมาทำการเปรียบเทียบนะครับว่าข้าวกข85นั้นนะครับ ลักษณะของรวงจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมทั้ง 87 นะครับ ก็จะมีลักษณะของรวงนะครับ ที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม เอาครับสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับขอลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม อุ้ยบรรยากาศดีครับครับพี่น้องครับนี่